ล้างจ้ะ ล้างแล้วก็เอามาเด็ดทำขนมเนาะแช่แข็ง แต่ว่าเมื่อวานนี่ฉันก็เก็บแล้วรอบหนึ่งพี่น้องครึ่งกะมัง สวัสดีจ้าพี่น้องมาเก็บ ผลไม้กันจ้ะ ฉันเก็บไปแล้วครึ่งกะมัง แล้วก็เลยหยุดแล้วก็มาเก็บอีก มันก็ดกอยู่จ้ะนี่ เนาะ เคอร์เรนจ้ะ บางลูกบางพวงก็ลูกน้อยบางพวงก็ลูกใหญ่เนาะ หลายจ้ะ หลายหลาย เก็บก่อน โอ้ย กล่องมันช้า เร็วอะไรยังไงก็ขออภัยพี่น้องถ้ามันต้องเร็วอยู่แล้ว <laughs> มันไม่ช้าหรอก เนาะ จ้ะ เก็บไปแล้วก็จะเอาไป ล้างจ้ะล้างแล้วก็เด็ดออกจากควันเนาะ เด็ดออกจากควันแล้วก็แช่แข็งจ้ะ แช่แข็ง จะทำขนมด้วยจ้ะ ทำขนม ขนมเค้กจ้ะ ชีสเค้กมันไปเลยดีกว่า เนาะ หักกิ่งเลยดีไหม หักเหลวเมื่อกี้ มันพวงหน่อยโพดเนาะ ต้องพวงใหญ่ๆอ่ะ เดี๋ยวไปเอากรรไกรมัน เด็ดเนาะ เดี๋ยวจะให้โอลิมาช่วยเก็บอีกมันหลายอยู่พี่น้องเก็บไม่หมดดอก หลาย เก็บคนเดียวไม่เสร็จดอกแล้วก็ไอ้นี่อีกเนี่ย กูสเบอรี่อีกเนี่ย มันเก็บมือเดียวไม่ได้มันต้องใช้สองมือเพราะว่ามันมีหนามเนาะ มันมีหนาม ฉันถ้าเก็บหมดต้นเลยนะฉันก็จะทำไม่ไหวเนาะ ต้องเก็บทีละนิดจ้ะ แมงวันมันตอมดอกไม้ <laughs> แงงแงงแงง ดอกไม้หอมมันคือมาตอม <laughs> หรือว่าตอมฉัน โอ้ย เนาะ กล้องเร็วขออภัยนะพี่น้อง จับมือหนึ่ง แดดร้อนมากเลยพี่น้องโอ้ยตายเลยนาฉันแสบเลย แสบ มาบ้านฉันก็เก็บตากแดด ขอเก็บคนเดียวกันเด้อ ทำขนมด้วยจ้ะ ร้อนหลายเก็บไม่เสร็จมากลางวันนี่ ตั้งกี่องศาดูนี่30หรือเปล่า
โอ้ย30
เอายังร้อนเลยมันเผาแบบ ไม่ไหวอ่ะมากลางวันเนี่ย ให้โอลิมาช่วยเก็บ มากลางวันเก็บคนเดียว แดดเผา ลูกน้อยๆก็เอา โอ้โอ้อย่าทำอย่างนั้นวะคือ
ทำไม
มันไอแตกลูกต้องไปล้างอีกล้างน้ำ ล้างเสร็จแล้วก็ลูบ เอามาจับกิ่งให้อ่ะเอามาไกลๆแล้วเด็ดลงเด็ดลงอ่ะ
โอ้ย
พวงมันหน่อยเนาะมันดกโผดเนาะ เด็ดลงเนี่ย เออ แอบดูดอกไม้เขาน่ะ สวยๆน่ะ <laughs> มีมดด้วยนะ เอาพอเต็มกระมังนี่ก็พอแหละเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนมาเก็บใหม่
ก็เต็มแล้วเนี่ย
ยัง
โอ้
เช็คแข็ง ให้หมดตายแขนเดียว ไม่เห็นควันมันเลยลูกเด็ดเด็ดเด็ดเอานี่ มีข้อความใหม่เข้ามาค่ะมันเข้ามาหมดวันเถอะใครเถอะลูก
ก็เพื่อ
โอ้โหเพื่อน ไม่ได้ไปไทยปีนี้ ไม่ได้เก็บไปฝากไทย ปีที่แล้วก็เอาไปฝากเขานะ <laughs> ใครอยู่ไกลก็ได้กินใครอยู่ไกลไม่ได้กิน เนาะเพราะว่ามันเน่าเร็วไอ้เหมือนสตรอเบอรี่เหมือนกันสตรอเบอรี่นี่ก็ยิ่งเน่าเร็ว เอาไปไม่ได้เลย อุ้ยเอากรรไกรมาตัดมาดีเหรอลูกมันเป็นพวงหน่อยๆอย่างนี้มาถนัดเก็บนี่
โอ้
เดี๋ยวไปเอากรรไกรให้อะ <laughs> เออหักไปไหนเหนียว เดี๋ยวเอากรรไกรให้ <laughs> อย่าบอกป๊าป๊านะ <laughs> นั่นค้างมือน่ะ นู่นน่ะค้างมือนู่นน่ะ
เฮีย
โอ้นู่นนู่นนู่น
ก็มีขาหลายขางมือเออ
นะไม่เห็นเห็นแต่ว่ามีตรงนั้น จะตัดนิ้วเจ้าของนะลูก
เออก็ไม่ตัดดอกเออ
<laughs> โอ้
ตัดตรงไหนดีเออ
อย่า ตัดตรงนั้นแหละ
ข้างล่างก็มีอีกอ๋อ
โอ้กิ่งหนูค้างไม่กี่ค้างกิ่งไม่กี่ ค้างกิ่งไม่กี่ค่ะ มีอีกข้างบน
ไหน
ข้างนิ้วน่ะ
ข้างบนเออ
โอ้โหเป็นพวงเลย <laughs> สบายเลยโอลิทีนี้ <laughs> นู่นพวงพวงสุดท้ายค่ะตรง
พอไหม คนนู้นเดี๋ยวจะบ่น
นู่นอีกอันหนึ่งข้างมือ ตัดเอาเลย โอ้โหไม่ฉลาดตั้งแต่กลางวันนี่ ทำไมรู้ไหม ผิวผิวเสียเลยแบบว่า ผิวเสียเลยแบบ ยิ่งดำอยู่แล้วนะ เอ้าลืมไต่มือ นี่ลูกนี่ นี่ โอ้ มดก็แขนระวังมดกัดนะ มาบ้าน เอาตีเอาถุย
อ๋อ
อีวันนั้นป๊าป๊าโดนมดกัดตั้งหลายก็แขน นี่เอาพวกนี้
ไหน
นั่นแหละพวกหน่อยนั่นแหละ
จ้า
น้ำยายืดผมเราก็ซื้อจากอินเทอร์เน็ตนั่นแหละลูกอย่าไปยุ่งกับป๊าป๊าเลย นะ โอ้ถือมือเดียวนะนี่นะ
พอ
ไปแล้ว เคอร์เรนที่ฉันเก็บมา เมื่อกลางวันนี่ กับโอลีเนาะได้กำมังหนึ่งนี่ เมื่อวานฉันก็เก็บแช่แข็งไปแล้วแล้วก็จะทำขนมจ้ะนี่250 กรัมจ้ะ เด็ดออกเนาะเด็ดขวัญออกจ้ะจะทำขนมเค้กจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ล้างแล้วก็เด็ดอันนี้กันเนาะ จ้ะ จ้า เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปจ้ะเนาะ คลิปนี้ ไว้ทำนี่ก่อนจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องที่กดติดตามกดถูกใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ตอบช้าก็ขออภัยจ้ะ <laughs> ทำงานหลายจ้ะงานสวนเนาะเนี่ยให้ลูกตัดกิ่งเอา เด็ดไม่ไหวมันหน่อยโพดเนาะ จ้ะ จ้าสวัสดีจ้ะ